ไปพูดคุยกับพี่ทรงกฎวงชัยนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่ทรงกฎสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สมครับ
ครับคุณเอกคุณออสครับ
ครับ พี่ทรงกฎมองตลาดยังไงไปต่อไปถึง
ครับ
1,600 ไหมฮะ
ก็ หลายคนอาจจะบอกว่ามัน อาจจะยากนะแต่ผมว่าก็มีลุ้นนะ
อืม
ทำไมครับ
คือวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นปัจจัย ลบอะ ที่แบบว่าจะทำให้ตลาดลงอย่าง
อืม
รุนแรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีปัจจัยที่ออกมาในเชิงนั้นเลย นะครับถึงแม้ว่า
ครับ
คือวันเนี้ยตลาดดู sentiment ดูดี แต่หุ้นเนี่ยมันอาจจะไปไม่ไหว เนื่องจากว่าฝรั่งมันยังขายอยู่
อืม
แล้วก็กำไรบริษัททะเบียนที่ประกาศมาล่าสุดในไตรมาสที่2เนี่ย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังมีการ revise down ลงเพิ่มเติม
อืม
มันก็เลยทำให้เหมือนว่า fundamental มันขยับไม่ไหวยังไม่ขยับขึ้น มันไม่มีสัญญาณการแบบว่า revise up บ้างมันมีแต่ revise down นะ มันก็เลยทำให้ ตลาดดูจะอืดๆหน่อยนะสำหรับช่วงนี้
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่จะทำให้ตลาดลงไป ในเชิงของ outlook ในช่วงครึ่งปีหลัง
ครับ
มากไปกว่านี้ ยกเว้นว่าเศรษฐกิจ จีนแย่มากจนเราส่งออกยากลำบาก หรือว่านักท่องเที่ยวไม่มาเลยรวมไปถึงอเมริกา recession อะไรนี้ผมคิดว่าคงยังไม่ถึงตรงจุดนะ
อืม
นะครับรัฐบาลใหม่ก็น่าจะฟอร์มมาได้ค่อนข้างดีถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่พอใจกัน เท่าไหร่นักนะแต่ผมก็ยังมองในเชิงบวกว่าอย่างน้อยเราก็มีรัฐบาลที่สามารถที่จะ บริหารประเทศให้ได้เร็วเท่าที่ทำได้อะผมว่ามันก็น่าจะเป็นพอยที่ดี นะครับเนื่องจากว่าจริงๆเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นะครับ
อืม
พี่ทรงกฎเห็นสัญญาณการกลับเข้ามาซื้อของต่างชาติบ้างหรือยังฮะ
ครับ
ยังครับพอดี คือพอบ้านเรา sentiment ดีเนี่ยปรากฏว่าต่างประเทศ sentiment ไม่ดีคือฝรั่งขายทั้งภูมิภาคเลย
อ๋
อืม
มันก็เลยทำให้แรงซื้อเนี่ย
อ
มันไม่ได้โหมถาเข้ามา อย่างอินโดเงี้ยอินโดนี่ฝรั่งซื้อตลอดนะ
ครับ
ช่วงมา
ครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอินโดก็เริ่มถูกขาย
อืม
ฟิลิปปินส์ก็ขาย มันก็เลยทำให้ ภาพของ flow มันไม่ ได้สดใส นะครับ
ครับครับ
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นตลาดในสัปดาห์นี้มองว่ายัง ไซด์เวย์ อัพไหมครับหรือว่ามันขึ้นแล้ว
ตลาดยังคง sideway up ครับเพราะว่าผมมองว่า sentiment ที่ยังมันดีอยู่ก็น่าจะช่วยพยุงตลาดได้พอสมควรเพียงแต่ว่า
ครับ
มันอาจจะไม่ได้ปูดปาร์ตอาจจะเป็นลักษณะของการ sideway
อืม
มากกว่าแล้วก็ ปัจจัยที่จะมา กระทบตลาดในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน้อย
ครับ
ครับ
ทั้งในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจเองก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่สำคัญเท่าไหร่นะ
อืม
คงต้องไปรอต้นเดือนหน้าเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแต่ว่าในอเมริกาก็อาจจะมีเรื่องของ
ครับ
ตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมในจีนในอเมริกาซึ่งมันอาจจะกระทบ ถ้าออกมามันไม่ดีเนี่ยก็กระทบในแง่ของ การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกซึ่งอันนั้นน่าจะเป็น factor ลบเข้ามาในตลาดได้
อืม
เหมือนกัน
อืมอืม
อืมครับ ครับแล้วพี่ทรงกฎมองว่ากลุ่มไหนที่จะประคองดัชนีตลาดหุ้นไทยได้ในช่วงนี้ต่อครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นหุ้นใหญ่สลับนะ
ครับ
อย่างวันนี้เราจะเห็นว่าอย่าง AOT Delta 2ตัวนี้ก็ช่วยตลาดได้ค่อนข้างเยอะที่ทำให้ตลาดยืนบวกได้
ครับ
นะครับทั้งที่ ยังไม่มีปัจจัยบวกอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับคือท่องเที่ยววันนี้อาจจะเป็นเพราะ
อืม
ท่านนายก ไปเยี่ยมภูเก็ตไปเยี่ยมพังงาอะไรเงี้ยทำให้ มองเห็นภาพของว่า รัฐบาลน่าจะมีการกระตุ้นในแง่ของการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ
อืม
<coughs> ซึ่งก็น่าจะทำให้หุ้นกลุ่มพวกนี้ก็น่า จะพอพยุงตลาดได้บ้างนะครับ
อืม
แต่ผมว่ามันคงสลับกันเล่นไปหรือเป็นลำดับมานะ
ครับ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวอาจจะมีกลุ่ม commerce มาบ้าง
อืม
เดี๋ยวอาจจะสลับไปกลุ่มสื่อสารกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อะไรมันก็ตัวใหญ่ๆหรืออาจจะถ้าราคาน้ำมันยังขึ้นมาอีกตอนนี้ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นมา3 วันติดก็ ถือว่าเดือดเป็นทรงที่ดี
อืมครับ
นะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะหน่วงหน่อยในช่วง นี้อาจจะหน่วงเหมือนพวกกลุ่มปิโตรไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับแล้วกลุ่มอีคอมเมิร์ซนะครับผมตัวไหนที่ยังเด่นอยู่ครับพี่ทรงกฎ
นัก commerce เนี่ยผมก็ยังชอบ CPO เหมือนเดิมนะ
อ๋อครับ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน จริง fundamental ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยแต่ว่ารอ
อืม
sentiment รอว่าอาจจะมีอะไรออกมาในฝั่งของ รัฐบาลใหม่ซึ่งตอนนี้ก็คงต้องรอ จริงๆน่าจะได้รัฐบาลประมาณสักปลายเดือนกันยายนนั่นแหละมั้ง
อืมครับ
ก็จะถวายสัตย์ เสร็จนะ
ครับ
ครับ
ซึ่งมันก็ก่อนจะทำงานอะไรกันมันก็คงอยู่นานแหละ แต่วันนี้รัฐบาลมันก็เปิดมาหมดแล้วว่ามีใครเป็นใครบ้างทุกคนรู้หมดแล้วตอนนี้ไม่ได้เป็นข่าวใหม่มันเป็นข่าวเก่า
อืม
เป็นข่าวที่คนรู้แล้วแล้วตลาดก็รู้รับทราบเรียบร้อย ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มากกว่านี้
อืม
เรื่องของประเด็นการเมืองผมว่าคงจะนิ่งนะครับเพียงแต่ว่า
<laughs> ครับ
ก็ต้องรอให้ รัฐบาลโชว์ฝีมือในระยะถัดไป
อืม
อืมครับผมนอกจากกลุ่มท่องเที่ยวที่วันนี้มีการพูดถึงแล้ว กลุ่มอื่นที่พี่สมจิตมองว่าน่าสนใจแล้วก็สามารถเข้าเก็บได้ในช่วงนี้มีกลุ่มไหนอีกไหมฮะ
ผมว่า มันมีกลุ่มหนึ่งคนนี้หุ้นกลุ่มสื่อสารลงเกือบยกแผงเลย
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Advanced Intouch
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เทียบ อันนี้ผมยังไม่เห็นมีประเด็นอะไรที่มัน <laughs> ให้มันลงเลยนะ
อ๋อครับ
ซึ่งวันนี้ผมคิดว่ามันลงมาเป็นโอกาสในการซื้อไง
อ
อ
เพราะเดี๋
ื
ืม
ยวมันสลับกันเล่น
ม
มันเดลต้าเดี๋ยวไม่มีข่าวมาเดี๋ยวเขาลง
ครับ อ่า
ก็ ถ้าลงมาไม่ซื้อคุณก็ไม่ได้จังหวะในการซื้อ
ครับ
ฮะ
จะให้มันขึ้นตลอดเวลา
ครับ
คุณก็ไม่ซื้อ เพราะคุณก็กลัวว่ามันขึ้นมาสูงแล้วแต่พอมันลงคุณก็กลัวเพราะมันจะลงอีก
อืมอืมอืม
อืม
แล้วจะซื้ออะไรดี
อืม ครับ
แต่อย่าไปซื้อจริงๆเราต้องซื้ออย่าซื้อบน คือความกลัวต้องถ้าเป็นนักลงทุนที่มองเห็นว่า fundamental มันไม่เปลี่ยน
อ่า
มันก็เป็นโอกาสของเขา
ครับ
อืม
แอดวานซ์
เพราะตลาดมันวิ่งแคบ
อ่า
ตลาดมัน volume มันน้อย
อืม
ครับ
volume มันกลับมา 4-5 หมื่นล้านถือว่าตลาดซบเซากลับมาซบเซา
อืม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 
งั้นตลาดซบเซาก็คงจะเล่นยากลำบากหน่อยนะครับ
ครับ
อืม
ครับพอเป็นอย่างนี้อย่าง Advance เองก็มีแฟนๆรายการถามมานะครับพี่ทรงกฎว่าปัจจัยพื้นฐานยังดีอยู่ถูกไหมครับแม้ว่าราคามันลงมาวันนี้
ใช่ ผมไม่เห็นมันเปลี่ยนแปลง
อืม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 
อืม
ก็น่าจะเป็นจังหวะเข้าเก็บถูกไหมฮะ
ก็
ใช่ครับ
อืมแล้วแนวรับสำคัญอยู่ที่เท่าไหร่ได้ครับพี่ทรงกฎครับแอดวานซ์
ผมไม่ได้ดูกราฟนะ
อ๋อครับ
โทษทีอันนี้ผมไม่ได้ดูชาร์ต
อ่าครับผม
ครับอ่า
กลุ่มโรงพยาบาลล่ะครับยังน่าสนใจไหมครับ
กลุ่มโรงพยาบาลเล่นไปพักหนึ่งตอนงบออกมาดีกว่าคาดเล็กน้อยก็ เขามันก็จบรอบไปนะครับแต่ว่าถ้ารอลงมาอีกสักหน่อยก็น่าจะโอเค
อืม อืม
อืม
อ่านะครับ
ครับ พี่ทรงกฎครับตัว AWC นะครับผมยังมีความน่าสนใจครับมีโอกาสที่จะไปต่อได้ไหมครับ
คือหุ้นตัวนี้มันเป็นหุ้นที่ค่อนข้างหนักนะมันเล่นเก็งกำไรยากเวลาลงนานเหมือนกัน
ค่ะ
ขึ้นทีหนึ่งก็ <coughs> คงเป็น คือมันลงมาลึกมากหุ้นตัวเนี้ย4 บาทแล้วต่ำกว่าจองหนักมาก
อืมครับ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะขึ้นได้ต่อหรือเปล่าแต่ถ้าบน พื้นฐานเนี่ยเราก็แนะนำซื้อนะครับไม่ได้มีพอยที่มันดูจะ concern นะ
ค่ะ
อืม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 
ครับแล้วก็ วันนี้เราก็คงเห็นภาพของ การที่นายกไปคุยกับ นักธุรกิจอะไรต่างๆพวกนี้ก็น่าจะเป็น sentiment ที่ทำให้ตลาดหุ้นอาจจะทำให้หุ้นพวกนี้ปรับขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้มันแค่เป็น
ครับ
sentiment เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้น
อ่าครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องของการเก็งกำไรอะไรกันมากกว่า ไม่ได้มี point ที่จะทำให้เป็น outlook ที่มองว่ามันจะมีกำไรเติบโตโดดเด่นมากมายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครับ
อ
อืมือืมอืม
ม ค่ะ
อ่ะ นะครับอ่ะน่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนนะฮะสุดท้ายนี้พี่ทรงกฎแนะนำนักลงทุนนิดนึงครับกลางสัปดาห์แบบนี้ ซื้อได้เลยไหมครับหรือว่าควรจะเก็บเงินสดเท่าไหร่ดีครับ
ผมว่าช่วงนี้จริงๆจังหวะการกำไรยังมีให้เห็นนะ
ครับ
หุ้นที่มันขึ้นมาแล้วอาจจะมีชะลอลงไปบ้างจังหวะชะลอน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อรอบใหม่
อืมอืมอืม
ที่ดี ผมมองว่าตลาดยังมองไปต่อได้บนเซนติเมนต์ในเชิงบวกเรื่องของรัฐบาล
ครับ
อืมครับ
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าจะพุ่งนะครับ
อ่า
อ่า
ต้องใจเย็นๆนะ
ต้องใจเย็นๆนะ
<laughs>
รีบไม่ได้ครับตอนนี้รีบยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น
เออ
อืม
เออเออ
ยังไม่ถึงขั้น เราจะต้องรีบมากมายแต่อย่างไรก็ ลงมาหุ้นที่พื้นฐานที่ลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อ
ครับ
เพราะตอนที่ขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนบางส่วนก็คงซื้อไม่ทันหรอก
อื
อ่าใช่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 
มใช่
อ่าก็น่าจะเป็นโอกาสในการเข้าเก็บได้เหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ทรงกฎมากนะครับ
ใช่
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ